ตัวนายกยังมาไม่ดีเลยครับ
มาไม่ดีก็ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
เพื่อนเขาถ่ายรูปจนหมดตัวเองยังไม่มาเลย แล้วยังมาโวยวายไม่ได้ถ่ายรูปกับเพื่อนอีก
อ๋อ
ทำไมไม่เห็นใครพูดเลย
ก็พูดดิพูดใส่หูผมอยู่ไม่ได้พูดให้พี่พูดให้ผมอะ
ตื่นสายน่ะ ตื่นสาย เอาละครับพี่น้องเรือคู่นี้ครับเป็นเรือของพี่น้องไทยแลนด์ด้วยกันครับเดินทางมาจาก
โน่นครับเรืออยู่ฝั่งโน้นครับพี่น้องจากขอนแก่นเดินทางมาไกลฮะ
อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี โอ้พี่น้องเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นมาเชียร์เรือด้วยโอ้ยินดีต้อนรับครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ สังเกตง่ายๆครับถ้าสวยๆจะเป็นคนขอนแก่นฮะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ เรือของพี่น้องอุดรธานีในนามสุวรรณหงส์ครับลูกหลวงปู่โนครับ
ครับผม
จากอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี
ถูกต้อง
อยู่ร่องน้ำสีแดงฝั่งไทยแลนด์
ครับ
ส่วนเรือของเจ้าภาพเจ้าถิ่นออก มาแล้ว
เอาละเว้ยถือว่าเป็นเรือดีเรือดังของไทยแลนด์ด้วยกันทั้งสองลำล่องน้ำฝั่งนี้ล่องน้ำธงสีแดงฝั่งประเทศไทยหรือว่าฝั่งไทยแลนด์เรือดังเรือดีจากกุมภาวะปีกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีในนามสุวรรณหงส์สุวรรณหงส์ลูกปูโนลูกปูโนไล่ขยี้ไล่ขยี้กับเรือดังไม่ธรรมดาจากวัดโพธารามมาทาใครในนามธิดาโพธิ์ทองธิดาโพธิ์ทองดูที่ว่าปีนี้มาดีมาดีมาเด่นมาดีมาเด่นจะเป็นชั้นไรทีแน่ๆตอนนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในนามสุวรรณหงส์สุวรรณหงส์เลยจะกดแล้วดูที่ว่าจะกดได้ไม่ได้จะหนีได้ หรือไม่ได้
หนีได้หรือไม่ได้จะเป็นหงปีกหักหรือยังไงเจอกับธิดาโพธิ์ทองธิดาโพธิ์ทองพี่น้องบ้านท่าไขตัวแทนของจังหวัดบึงกาฬไล่บดไล่บีไล่จี้เข้ามาต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างแรงต่างคนต่างอัดเราไว้จะทันหรือไม่ทันมาธิดาเริ่มจะหนีธิดาเริ่มจะหนีธิดาเริ่มสุวรรณหงส์ไล่บี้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 จี้ขึ้นมาแล้วโว้ย
เอาละเว้ยจะทันหรือบ่ทันสุวรรณหงส์จะทันหรือบ่ทันตอนนี้ธิดาโพธิ์ทองเริ่มจะแสงหน้าเริ่มจะแสงหน้าเล็กน้อยหาปานกลางแต่ว่าสุวรรณหงส์ก็ไม่ได้หยดปยบ่ท้อบ่แท้พยายามเปลี่ยนพยายามเสี่ยงพยายามสีจะหนีละเว้
เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในกลุ่มนี้หรือว่ากลุ่มที่หนึ่งครับมีเรือจากประเทศไทย3ลำด้วยกันมีเรือจากสปปลำเดียวดูที่ว่าเรือไทยจะเข้าลำไหนลำไหนที่จะเบียดเรือเราเข้าไปในกลุ่มนี้ได้เอาเลยไอ้คู่นี้ไม่ธรรมดาธิดาโพธิ์ทองธิดาโพธิ์ทองเมื่อวาน2วันที่ผ่านมากิ้งกอบกิ้งไงแต่วันนี้ดูที่ว่าจะกิ้งหงายหลังหรือไม
ย
เอาแล้วโว้ย400
่
เมตรสุดท้ายบอกว่ายังไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบมากมายนักล่องน้ำที่หนึ่งเรือดีบอกว่าสุวรรณบอกว่าสุวรรณจะพายแรงแซงหนีมาจากลูกกับอุดรครับมาจากอุดรครับลำเดียวครับมาดูที่ว่าเจอกับใครไม่เจอเจอกับเพชรฆาตนาสายบึงกาฬครับในนามของเรือดีมีคำนำหน้าว่าธิดาโพธิ์ทองบอกวันนี้พายหัวกระไดบ้านต่างคนต่างซัดต่างคนต่างต่างคนเบียดมาล่องน้ำที่สองล่องน้ำที่สองเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยพี่น้องชาวบึงกาฬฟังทางนี้ เรือดีบอกว่าดีบาโบทองธิดาโพธิ์ทองธิดาโพธิ์ทองยังหนีอยู่ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงสุวรรณหงส์ไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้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 แล้ว
เอาละเว้ ระยะสุดท้ายปลายเป้ดูสิว่าสุวรรณหงส์จะตามทันหรือไม่ในเมื่อธิดากดหนีสุวรรณหงส์จี้สุวรรณหงส์จี้ธิดาหนีธิดาหนีสุวรรณหงส์จี้สุวรรณหงส์จี้แล้วเรือดังในน้ำธิดาโพธิ์ทองก็คอ
เส้นชัย
หงส์เข้าเส้นชัยครับเรียบร้อยโอ้โห
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ เรือท่านรองเขียดไม่ธรรมดาครับแต่ไม่ใช่เรือชัยยามิตรชัยที่เกิดอ่างทองนะครับ นี่เกิดที่บึงกาฬครับชนะในเที่ยวนี้ ครับมาดูเรือคู่ต่อไปครับ